สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าสิ่งนี้ แทนแทน นี่เลยนะคะก็คือ Nail art เป็นเซตทาสีเล็บนั่นเองก็จะมีรูปให้ดูเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เป็นกล่องเล็กๆเนาะเรามาดูกันเลยว่าเป็นกล่องแบบไหน ใช้มือสูงนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็กล่องเล็กๆนะคะ อันนี้ซื้อมา 10 ดอลลาร์นะคะ นำเข้าจาก UK เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดู รอบๆกล่องก่อนเนาะว่าจะเป็นยังไง นี่ อันนี้คือข้างหน้านะคะ นี่คือด้านข้างเนาะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็ด้านข้างอีก ก็ด้านข้าง แล้วก็อันนี้คือด้านหลังนะคะ นี่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ นี่ก็จะมีคำแนะนำอะไรต่างๆนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยค่ะว่า ข้างในกล่องจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็คือในกล่อง เดี๋ยวเราแกะกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีเป็นสีทาเล็บอะไรให้ด้วย แล้วก็มีหนังสือให้ข้างล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีทาเล็บมี3สีเลยนะคะ เราออกมาดูกันเลย เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอปิดไว้ก่อน โอเค เราออกมาดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไง นี่เราเก็บไว้ก่อน นี่ก็จะเป็นเซตเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่เรามาดูเลยเนาะว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยก็จะเป็นสีทาเล็บแบบนี้นะคะ เป็นสีชมพูแบบนี้ นี่ค่ะ ก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้ แล้วก็มีสีเงินเงินเทาๆนะคะ ตัวต่อมาก็จะเป็นสีม่วงนั่นเอง ม่วงๆออกเทาๆ นิดนึงค่ะ แล้วก็มี ที่วางนิ้วให้ด้วย2อันเนาะ นี่2อันเลย แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์เอาไว้ติดนะคะ อันนี้ทาได้จริงเนาะ ทดลองมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่า จะมีคู่มือเขาเขียนไว้ว่าอะไร เดี๋ยวเรามาดูคู่มือกันเลยนะคะ แป๊บนึงนะคะ คู่มือมันก็เป็นคล้ายๆรูปหน้าปกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นรูปหน้ากล่องนะคะ แต่ว่า คู่มือมัน ขาดแล้วนิดนึงนะคะ นี่คู่มือมันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่า มันเขียนว่าอะไร นี่ ข้างในนี้นะคะ เขาก็จะเขียนไว้ว่า อะไรมาดูกันเลยค่ะ Nail art เลยเนาะ เปิดมาหน้าแรก หน้านี้เขาก็เขียนว่า on your mark before you even think about painting your nails, they need to be in good condition or the overall effect will be spoiled. ก็ต่างๆนานาไปนะคะ ตอนแรกเลยเขาบอกว่า paint a base coat on your nail and leave them to dry. เราก็ลอกสติกเกอร์ออกมาก่อนนะคะ เราก็ทาพื้นหลังสิก่อน เขาบอกว่าทาพื้นหลัง แล้วก็ลอกสติกเกอร์ออกมาติดไว้ แล้วก็ทาทับ มันก็จะกลายเป็นสีแบบที่เราต้องการนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นคู่มือก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยเนาะ นี่หน้านี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยเนาะ เพราะว่านำเข้าจาก UK เนาะ พอดีที่โรงเรียนเขาเอาเป็น หนังสือมาให้เนาะ ให้เลือกว่าจะเอาตัวไหนแล้วเขาจะสั่งมาให้แล้วค่อยจ่ายเงินเขาทีหลัง ก็เลยสั่งเป็นตัวนี้มารีวิวนะคะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ หมดแล้วเนาะ ข้างหลัง อันนี้ก็คือข้างหลัง เกลี้ยงไม่มีหมดแล้ว นี่ เราก็มีแค่นี้นะคะ ตั้งอย่างสวยเลย นี้เราก็มีแค่นี้นะคะ ก็จะเป็นรีวิวพวกนี้เลย เป็น nail art นี้เลย เนาะ นี่เราก็เก็บกลับใส่กล่องเหมือนเดิม นะคะ อันข้างล่างนี่ซื้อมาเองเนาะ นี่ก็คือเอาไว้ที่บ้าน เนาะ นี่เก็บไว้ ก็ nail art ก็จะมีแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย